I miss the bus เอ๊ะ ไม่ได้แปลว่าคิดถึงรถเมล์นะคะ miss ตัวนี้แปลว่าพลาดค่ะ หรือว่า miss the bus ก็คือตกรถนั่นเองนะคะ ถ้า I miss you แปลว่าฉันคิดถึงคุณนะคะ เหมือนที่คุณหนุนกำลังคิดถึง follower ทุกคนตอนนี้นะคะ หรือว่า do you miss me ก็อาจจะถามว่าคุณคิดถึงฉันไหม แต่ถ้าเกิดบอกว่า I missed the bus แปลว่าฉันตกรถนะคะ ไม่ได้คิดถึงรถเมล์ถูกไหมนะคะ หรือว่าตกรถไฟก็ I missed the train นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้มี 2 ความหมายนะคะ ต้องดูให้ดีๆว่ามันอยู่ในสถานการณ์ไหนนั่นเองค่ะ missed ที่แปลว่า miss you หรือ miss ที่แปลว่าพลาดนั่นเองค่ะ Do you miss me? คิดถึงครูหนุนกันไหมคะ ถ้าคิดถึงก็คอมเมนต์กันไว้หน่อยค่ะว่า I miss ครูหนุน <laughs> ถ้าคิดถึงนะคะ ไม่คิดถึงไม่เป็นไร <laughs> กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าว่างเดี๋ยวครูหนุนมาไลฟ์นะ ตอนนี้กำลังวุ่นวายเรื่องคอร์สนิดนึงค่ะ แต่สนุกมากเลยนะในคอร์สอะไว้เจอกันค่ะ บาย ครูหนุนเองจ้า